เฮ้ย รู้หรือเปล่าว่าหลายบาทน่าสามารถเดาอายุของทุกคนได้ด้วยนะ ง่ายๆเลยก็ เลือกเลขที่ตัวเองชอบที่สุดมาจากหนึ่งถึงสิบ อือหือ เลือกแล้วหรือยัง ถ้าเลือกแล้วแล้วก็ เอาเลขที่ตัวเองเลือกเนี่ย คูณด้วยสอง อ่าคูณแล้วหรือยัง เสร็จแล้วก็บวกด้วยห้า อืม บวกห้าเสร็จแล้วก็ คูณอีกห้าสิบ อ่าได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ยังไม่หมดนะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าเลยวันเกิดตัวเองปีนี้ไปแล้ว บวกอีกหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ อืม แต่ว่าถ้ายังไม่เลยเนี่ย บวกอีกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่าบวกแล้วหรือยังได้เลขเท่าไหร่ แล้วก็ ลบด้วย ปีคศเกิดของตัวเอง อือ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วหรือยัง ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เลขตัวแรกคือเลขที่ทุกคนเลือกจากหนึ่งถึงสิบเมื่อกี้นี้ และสองตัวสุดท้ายก็คืออายุของทุกคน เฮ้ยแต่ว่าทุกคนน่ะเดาอายุ Laibaht ไม่ได้หรอกนะ